สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้เราก็สิพามาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม เอ่อ <coughs> วิธีอาจารย์ใบเพิ่น แบ่งหัวหน้าหรือว่า อ่า หน้าล็อกนี่มันต้นไม้หลายครับผม หน้าล็อกนี่มันต้นไม้หลายเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมาเบิ่ง วิธีที่ว่าเพิ่นผู้ใบได้ แบ่งหน้างานหรือว่า แบ่งทรัพย์แบ่งส่วนกันครับผม หลายล็อกหลายเลี้ยวหลายมุมอีหลีเด้อครับผมต้นไม้ก็หลายครับผม โอ้ถ้าเป็นบ่มีฝีมือนี่บ่ ว้ายหน้าปราบเซียนล่ะครับนี่บางทีล่ะต้นไม้นี่เป็นจิ้มๆอยู่ครับผม ต้นไม้หลายแฮงบางทีล่ะ อลังการงานสร้างต้นไม้หลายแฮง บางทีล่ะ อุ้ยมีแต่ต้นไม้แหม ตายพี่น้องเอ้ย เออเออ ต้นไม้หลายแฮง อู้ เอ้ย อันนี้ครับ เป็นโพนน้อยครับผมนี่โพนน้อย ต้นไม้ประมาณสี่ต้น อยู่ด้านหลังนั่นก็ สี่ห้าต้นครับผม โพนโพนก็ โพนใหญ่ต้นไม้หลายอันนั้นก็ โอ้มีแต่กกไม้ครับผม แล้วสิไปทางใดมาทางใดบัดนี้ถอยหน้าก็ ต้นไม้ ไปหลังก็ต้นไม้ครับพี่น้อง โอ้ยมืดตึบมืดแปดด้านเลยผมบัดนี้ ขนาดแต่ผมคุยอย่างเดียวผมก็ยังมืดแปดด้านเนาะ แล้วเฮ็ดจั่งใดเพิ่นผู้ใบ้เพิ่นผู้ไถ แล้วสิไปปองใดมาจั่งใดครับนี่ เบิ่งติล่ะ ล็อกนี่ก็สิเป็นล็อกปราบเซียนแหน่จักหน่อยเด้ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะเบิ่งหน้างานของเพิ่นผู้ใบ้เลยครับผม โอ้ผมนี่มืดแปดด้านเลยคะแนนนี่ คันให้หน้าแบบนี้ เดี๋ยวว่าเพิ่นผู้ใบ้นี่ ใช้ความสามารถ เออแต่งตัวดีๆอย่าให้มัน ฝุ่นมันหลาย เออ ตัว แต่งตัวมิดชิดครับผมเห็นแต่ตาใส่หมวกปุ๊บปั๊บเข้า จัดเลยเฮาบาดนี้ โอละแน่บ่มีครับผม จัดเลยเออ โอ้ ไถนาหูดกับดินแข็งครับผม ดินแข็งบ่พอครับต้นไม้หลายน้ำครับล็อกนี่ ต้นไม้ก็หลายโอ้ เบิ่ง ผลงานโลดมานี่ เบิ่งที่ล่ะมุมนี้ก็มีแต่ไม้ ไม้หลายครับผม แต่ว่าไม้เพิ่นมีประโยชน์ก็เลยบ่ได้ เอาออกครับผมก็เลยจงไว้ นะครับโพดหนึ่งครับผมมีแต่เตียนล่ามอยู่หั่นเข้าใกล้ก็บ่ได้ครับอีพ่ออีแม่เขาเอ้ย ระวังเด้อไม้หลายเด้ออาจารย์เด้อ เออเออ เพิ่นว่าคือบ่แมคโครมาเกาออกแน่เพิ่นว่า เกาจังไดล่ะเบิ่งแน่พุ่น ไม้มีแต่บักดัวๆมีแต่บักต้นละสิบเมตรยี่สิบเมตรพุ่นเด้ผมว่านี่ สั้นสากหลากอยู่ครับพี่น้องเอ้ยไม้ก็ได้ ไม้ดู ไม้ สะแบงก็มีโอ้ไม้พอกก็มี ระวังเด้อระวังเด้อจ้าเด้อ มันไม้หลายครับผมเราต้อง หลีกเลี่ยงเอา คอยหมุนคอยหาเหลี่ยมเอาเด้ออาจารย์เด้อ ระวังแต่เตะล่ามเด้อ เนี่ย ระวังแต่เตะล่าม เตะล่ามก็หลายหลายครับพี่น้องเลย เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกผมว่าจะเข้าไปใกล้เด้อเพิ่นว่า นี่ก็สิเป็นโพนใหญ่ครับผม โอ้ ไงกุ๊บเลยนะครับผม จะว่าเพิ่นหัวกากๆอยู่นี่ โอ้ย หนีหนีหนีอย่าอย่ามาใกล้เด้อบาดนี้ โอ้ย หนีไกลๆก่อน มีแต่เตะล่ามครับผมพี่น้อง เตะล่ามหลายแฮง เข้าใกล้ก็บ่ได้อย่าบ่หลาย อุ้ยเข้าหนีก่อนอู้ โคตรหลายโคตรหลายเตะล่ามนี่ อยู่กกดูนี่เต็มเลยว่าซั่น โอ้ โอ้ อ้อมหน้าอ้อมหลังผมก็งึ่งนำเลยล่ะครับผม ไปนำบ่เป็นแล้ว เบาๆเด้อเบาๆเด้อ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวมื้อนี้อาจารย์เด้อ ไปเรื่อยๆครับผม จังได๋ก็ภารกิจเฮามื้อนี้ก็ถือว่า ต้องแล้วล่ะ ปีนี้ก็งานหลายครับผม รถไถฟอร์ดกินเรียบครับปีนี้ บ่ว่าสิเป็นงานน้อยงาน ใหญ่งานหนักงานบ่หนักจังซี่อาจารย์ใบแล้วก็ เฮ็ดได้ทุกงานแล้วครับผม เออ ระวังระวัง ระวังเตนลามนะครับ เตนลามก็หลายโอ้ย โอ้ โอ้ ระวังระวังระวัง ต้นขยอมเด้ ใช่จะเป็นน้องสะครับผม เออ เบาๆเบาๆดินแข็งดินแข็งอย่าแล่นแห้ง นี่ครับระบบถ้าดินแข็งเฮาก็อย่าแล่นเร็ว เอาแบบนิ่มๆนะครับเอาแบบธรรมดาครับผม เพื่อจะจะให้ เอ่อน้ำหนักหรือว่าเวลามันเข้าดินสิมันก็สิ กดลงมันก็สิได้เข้าในจักหน่อยเนาะ แต่ว่าคันเฮาแล่นไวมันก็สิ เร็วผมมันก็สิบ่เข้า แต่ว่าก็เจ้าของนาเพิ่นเข้าใจก็ ถือว่าโอเคนะครับเจ้าของนาเพิ่นก็ว่า ไถซ้ำมันไถได้ อย่าสิไปนี่มันหลาย เพราะว่าก็ฮู้กันอยู่แล้วเนาะฮู้ๆกันอยู่แล้วว่า ดินมันแก่น ดินแก่นมันก็ ว่าสิเอาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็บ่ได้ล่ะครับผม เพราะว่ามันก็ต้องตามสภาพเนาะ การ ตามสภาพ เอ่อหน้างานหรือว่า ดินมันแข็งเนาะมันก็ต้องเฮ็ดตามสภาพแหล้วครับผม อันนี้ก็สิเป็นมุมหนองสระเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ระวังเอาเด้ออาจารย์ใบเด้อ อย่ามันรวยลงหั่นเด้ ห่วย รวยเพิ่นว่า มีปลาบ่เนาะหนองนี่เนาะ โอ้ เอาละ โอ้ นี่แหละครับผมบ่มักหยังวิธีเพิ่นผู้ใบ เอาหัวหน้าเนี่ยโอ้ยมักหลายครับผมพี่น้องเอ้ย แล้วพร้อมกันปั๊บเลยได้เราเฮ็ดนี่ แม่นหน้าสิจักเหลี่ยมก็สร้างครับผม เห็นบ่คือจังซี่ เราสิถอยดึงถอยดึงเอาเลยเด้อครับผม ถอยลากเอาเลย เออ ฝีมือหลายว่ะพ่อใหญ่นี่ สุดยอดของเขาอีหลีว่ะ เออ วิดวิดผ่านผ่านเออไป เอ้ย เบิ่งติล่ะ ขนาดต้นไม้บักหลายเด้อครับผมนี่ เลาก็ ฮ้อนเข้าจนจำจนเหี่ยน นี่แหละเพิ่นว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งครับผม มันบ่ดีบ่งามก็ ย้อนก็เจียนเข้าไปให้มันงามครับผม เหมือนคือทรงผมนี่ล่ะ สร้างดีมันบ่ได้ยากครับผม แนมเบิ่งหน้างานนี่รู้ปั๊บทันที บ่ต้องมาเล็งเบิ่งเออเฮ็ดจั่งใดน้อเฮ็ดจั่งใดน้อ เห็นบ่คือเพิ่นผู้ใบ้ เดี๋ยวเบิ่งหน้างานปุ๊บปั๊บโอ้ เฮ็ดจั่งใดน้าต้นไม้บักหลายๆจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดครับพี่น้องเอ้ยพู้น เจิดไปพู้นอีกแล้วเอาเฮ็ดทรงใดอีกอาจารย์เอ้ย โว้พู้นเว้ยสี่ปั๊บปั๊บเพิ่นว่า เฮ็ดไปทรงใดอีกน้อพี่น้องเอ้ย ผมมาขึ้น มืดตึบนำแท้น้อบัดนี้น้อ พวก นี่ ไปไสอีกเจิดไปพุ่นอีกแล้วครับพี่น้อง โว้ย เฮ็ดหยังก็ได้นี่ โอ้ยเงือดหลาย มันคือแล้วพร้อมกันละบาดนี้ครับพี่น้อง โอ้ เอาแล้วครับพี่น้องงงว่ามันไก่ตาแตกครับผมบาดนี้ โอ้ ถอยหน้าถอยหลังบ้างปอกแลกลงเพราะว่าแล้วพร้อมกัน เอาหน้าเป็นสิบเหลี่ยมเศร้าเหลี่ยมเนาะ คันคนไทยบ่เป็นก็แล่นอ้อมนี่นะครับเบิดมือเท่าค่ำได้อยู่เจเดียวนี่ เชื่อบ่ แต่คนเฮ็ดบ่เป็นนี่ เบิดมือเท่าค่ำได้ครับนี่ เออ เนี่ย ผัดตัดไปพุ่นอีกแล้วไปใส่อีกอาจารย์เอ้ยอ้าวโก่งกี่ดีกี่ดีไปพุ่น เห็นแต่โว้ย ส่งได้อีกเนาะบาดนี้อาจารย์เอ้ย โอ้ อ้าว ผมเลี้ยวไปพุ่นอีกแล้ว เบิ่งสิล่ะ อ้าว ตัดมานี่อีกแล้ว เฮ็ดทรงใดเนาะนี่เนาะ โอ้ โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นกับมูลเอเล่แหละครับอยู่นี่บันเทิงศิลป์เลยแหละเฮานี่ เฮ็ดนำบ่ได้ดอก แน่ ผัดอ้อมมายังอีกพูดอีกแล้วห่วย โอ้ยอาจารย์เอ้ย เอาเนี่ย ผัดเกี่ยวไว้พุ่นอีกแล้ว อีหยอ โอ้ยเงินหลายครับพี่น้อง เอาเบิ่งเจ้าสิไปส่งใดบัดนี้มา เมื่อยน้ำก้นเลยเด้นี่ เอาน้องสะน้องสะเด้อ เอา โอ้โหเบิดครับพี่น้องเอ้ย เหลี่ยมหน่อยๆแน่ๆ ถอยเข่าดึงหางออกโอ้ยเลี้ยวพร้อมกันมับเลย โอ้ เจ้าคือแน่นอนแต่ว่าอาจารย์เอ้ย เออ โอ้ย อีกจะข้อเบิ้ง เออ เออ แน่นอนดีๆว่ะ เอา ไปจะสิไปทางไหนเอา หน้าละอัน หน้าหลายเหลี่ยมไปนี่เอา โอ้ฝีมือดีครับผมหน้าหลายเหลี่ยมกัน โอ้ ไปเลย โอ้ย โอ้ ลากล้อเลยว่ะ เอาไปไหนเลยบ่อาจารย์ โอ้โห ไปพอแล้วพอแล้วมันมุมน้องสะ เอ้ย เปลี่ยนจางปางครับพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างครับ เออ ไปเลย โอ้มากหลายครับผม ขนาด หลายๆเหลี่ยมมือที มากหลายเว้ย เออ มุนเอเลี่ครับผม จากอีหยังเป็นหยังล่ะครับโอ้อันนั้นเพิ่นก็สิตัดออกไปหั่นโอ้ฝีมืออีหลีครับพี่น้อง เพิ่นเบิ่งเหลี่ยมเพิ่นเบิ่งหูทันทีเลย โอ้ย หน้าลอยเหลี่ยมก็ไถได้เนาะอาจารย์เอ้ย เงือดเว้ย พวก ก็ตัดไปนี่อีกแล้วโอ้ พวก โอ้ อ้าว ก็ตัดไปไล่นี่อีกบาดนี้โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน แล้วคือเบิ่งออกหึ เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายสิแล้วคือเบิ่งออกวะ หน้าหลายเหลี่ยมปานนี้นำบ่เป็นเด้อผมนี่ ปึ๊ดเลยโอ้ พูนน่ะ เออ เออ คือเฮ็ดเป็นวะ เอ้ย เลี้ยวพร้อมกันมับเลยครับผม เอ้ย แดนล่าม เฮ้ยของแท้เลย
เรียกเรียก อย่างกูใบไปเพื่อเอาเลยเอาไฟหล่น
ว้ายเตะล่ามครับพี่น้องอู้ย
มึงลูกมันยะ
ของแท้เลยเตะล่าม ว้าย เออ
มันเป็นพัง เป็นพังพังกูใหม่
โอ้ยอย่ามาไก่เด้อพี่น้องเอ้ย เตะล่ามครับผมขั้นเด็ด ใส่นี่อยากหัวโลดแล้วนี่ โอ้ย หน้าแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมก็เฮ็ดแล้วพร้อมกันเนาะจานเอ้ย ไปพุ่นสอดแจนี่สัตว์ออกพุ่นโอ้ยเสียบเข่านี่ถอยหลังดึงออกพุ่นโอ้ย
เอาไปยังไงเฮ็ดได้มันเป็นยังวะ
โอ้
น่าจะของคันรถไถนาเดินตามกันแน่อยู่
มืด อันมืดแปดด้านเลยล่ะครับนี่
โอ้ย ปวดตาพวกปวดตาลบนั่นลบนี่
เอาไปปอกได้อีกบาดนี่เอาตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยถอยหลังมานี่เลย เอ้ย ไปไล่ได้อีกเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้เป็นลูกมัน
พูดนะเอ้ย ไปหนาว่ามันจุดจีเว้ย จานเอ้ยพวกไหนมีแต่ไม้แต่ไหลครับผม นี่กระโพดหนึ่งนะกระโพดหนึ่งเว้ย โอ้ ว่าจังไดล่ะครับพี่น้อง จะมีแต่โพดแต่ไม้แต่ไหลเลย มันสิทนลบทนดีบ่จังซี่ เอ้ย แต่ว่าเราก็ใช้ความสามารถพิเศษอีหลีเด้ล่ะครับพวกนี้ ใส่จนแล้ว ผมก็จะว่าอุ้ยเฮ็ดได้วะ ระวังไฟระวัง เออ นี่เดี๋ยวเราดึงอีกสองสามข้องก็แล้วล่ะครับผมนี่ ลากอีกสองสามข้องก็แล้วแล้วพี่น้องเลย หลายๆหน้าหลายเหลี่ยมกับบ่ย่านครับผม เจอกับ รถไถฟอร์ดเฮานี่ บ่ต้องเว้าถึงเลยคันใหญ่ก็จริงครับผมแต่ว่าระบบการคล่องตัวนี่ก็บ่ต้องเว้าถึงกันเลยล่ะ ถือว่า เจ๋วมาก เนี่ย เออ เรียบร้อยครับผม เก็บที่มุมเนี่ยเขาออกไปเลย อ่ะใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ